คำเตือน เนื้อหาในคลิปวิดีโอต่อไปนี้อาจมีเนื้อหาที่รุนแรงและมีคำพูดที่ไม่สุภาพ เด็กน้อยที่รับชมควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ เนื้อหาในคลิปวิดีโอต่อไปนี้เป็นเพียงแค่คอนเทนต์ดูเพื่อความบันเทิง อย่านำไปใช้ในชีวิตจริงนะ พวกแยกแยะไม่เป็น อย่าให้เจอนะ พี่จะจุ๊บให้ คิมิโนโตะ โอเค ก็มาแนะนำตัวกันอีกครั้งนะครับผม อยู่กับผมนะครับ อินเกมนะครับผม แล้วก็อยู่กับทีมงานเลสบอลนะฮะ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ แผนที่เวิร์กช็อปใช่ไหม แผนที่เวิร์กช็อป
ใช่ใช่
เป็นคล้ายๆ Dead by Daylight นะครับ จุกจุกอุ้ย เดี๋ยวก่อน เหมือนจะมีเรดาร์สีแดงๆบอกด้วย ใช่ไหม ว่าปีศาจอยู่ตรงไหน
ทำให้โอกาสกูใหม่ได้ไหมเปล่า
<laughs> เดี๋ยวก่อน
ปากูขอโอกาสอีกครั้งหนึ่ง
เหมือนจะมีคนเจอว่ะ
ปาปา ปากูขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งปา
<laughs> จะมีคนเจอว่ะ
ปากูขอร้องเพื่อนไอ้เหี้ยปาขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งเพื่อนนะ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  มันน่ากลัว
ในเกมนี้มันมีโอกาสได้ด้วยเหรอ
มันไวเกินอ่ะมันออกมาก็เจอเลยอ่ะไอ้เหี้ย
อะไร
ไปเปิดประตูไว้แล้วไม่ปิด
เอาดูดิอุ้ย ผีมาเล็ก อุ้ยไม่ตามกูไม่ตามกู ไม่ตามกู ช่วยกูด้วย กูเสียวหลังกูเสียวหลัง อุ้ยไปไหนแล้ววะ ว้าย กูเป็นโรคเสียวหลังอะอุ้ย อุ้ย ทำอะไรอะ อุ้ยมันไปแล้ว อุ้ยไม่ได้เจ็บหรอ อุ้ยอุ้ย อุ้ย เอ้าเฮ้ยหายว่ะ อุ้ย กูไปแล้วไอ้สัส อุ้ยมาตามกูด้วยตอนนี้ กูขอโทษกูขอโทษหมากูขอโทษ กูขอโทษ ไอ้ปลาเสียเหลี่ยมไอ้ปลาเสียเหลี่ยม ไอ้ปลาเสียเหลี่ยม ไอ้ปลาเสียเหลี่ยม
กูก็แอบต้องเตือนเลยเอาอย่าทางตันทางตัน
พี่ก็จะตายพี่ก็จะตาย
นั่นแหละเสียว
พี่ก็จะตาย
มาใกล้กู ไอ้เหี้ยแล้วกูกดชิปวิ่งแล้วมันเป็นเดินน่ะ
เจนี่มา
อ้าวอยู่ใกล้กู
อยู่นี่อยู่นี่ เจนี่มา เอ้าปีนบันไดขึ้นไม่ได้ เอาไอ้ฟิวเหี้ยไอ้ฟิว ทะเลาะกับบันได
อุ้ยมีคนโดนเชือดทางนั้นที่สัตว์มีคนโดนเชือดทางนั้น
ยิงกูเสียวหลังเลย เอ้ามันอยู่ไหนอะอุ้ยหลอนเสียง อุ้ยอเล็กโดน อุ้ยอเล็กเดียนได้วะ เดี๋ยวกูหาทางไปทางอื่น อุ้ยเหี้ย เหี้ยอยู่ที่มาเจอมันเฉยเลย เลี้ยงเข้าไปเหี้ย อยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ยกูหลอนแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูกลัวจริงๆนะเนี่ย กูตกใจหมดเลยมี jump scare ด้วย อุ้ยไอ้เหี้ย เสียงมันใช่ไหมอ่ะอุ้ยใจด้วย โอ้ยเอ้า ไม่อยู่เอ้าไอ้เหี้ยมันมองกู
ใจกูจะวาย
อุ้ยเหี้ยมันมองกูอยู่ มันไล่กูแล้วอเล็กมันไล่กูแล้ว เฮ้ยอเล็กไปดิเฮ้ยอะไรไอ้เหี้ย
สัตว์ประหลาดมันมีเลือดไหมอ่ะเราฟันมันได้ไหมอ่ะ
ตายมันจะตาย มันตาย มันตายแล้วหนึ่ง
300กูขาย300
อุ้ยทำไมมันเร็วกว่ากู ทำไมกูรู้สึกว่ามันเร็ว เสียวหลังเสียวหลัง กูเสียวหลังก็ไงตอนนี้ขากูกระดุกกระดิกไม่หยุดเลยเนี่ย มองไม่เห็น อุ้ยมันเดินตามกู
ตามหลังแบบติดเลย
Oh my God, who the hell cares?
เฮ้ยชนะเว้ย เชื่อออกไปส่องดูดิ
เนี่ยไอ้เหี้ย
ออกไปส่องดูกันดิ
ก็ส่องตรงนี้ก็ได้ไหมล่ะ
เออส่องตรงนี้ก็ได้นะถ้าแบบมัน jump scare มาแหล่มามองหน้าเราจะร้อนเลยนะ
มันออกนี่ได้เหรอวะ พี่แฟนที่ไหนนี่
เออมันไปได้อยู่รู้แล้วเอาไว้หนีเอาไว้หนีนี่มาส่องดูตรงนี้ก่อนว่ามันมายัง เหลี่ยมนี้น่าจะเห็นชัดอยู่
เอียงหัวได้ไหมมีเอียงหัวไหม
ไม่มีอุ้ยไอ้เหี้ย
พี่แฟนแล้วเปิดทำไมล่ะ
ลงไปกดเปิดลงไปกดเปิดลงไปกดเปิดตัว
ไอ้เหี้ย
<laughs> นี่มุมนี้จะเห็นชัด อุ้ย แล้ว วิ่งมาตามมาพี่มาตามมา
มันตามหลังมาแล้ว มันตามหลังมาแล้วมันตามหลังมาแล้ว
มาตามมาพี่
มันตามหลังเรามันตามหลังเรา
ไม่รู้ตอนนี้ คือไม่รู้ไปไหน อ้าวไม่ได้ตามมาอยู่เหรอ
They ask you how you are, you just have to say that you're fine, and you're not really fine.
ไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัว กูจะร้องไห้
อุ้ยมาตามมาอยู่มาตามกูมาอยู่
เฮ้ยเพื่อนเพื่อน ไอ้สัตว์เป็นผีเลยเหี้ยตามอีกทีมันก็เงียบไป เนี่ยมันอ้อมหลังแบบได้มันมีทางนึง
ใช่เหรอ มันมุดได้ปะเนี่ยปีศาจตัวเนี้ย
อ้าวทันเหรอ
ไอ้เหี้ยแล้วเสียงอะไรเนี่ย
แบบ เฮ้ยเหี้ยเสียงชัด
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่า อ่า ไอ้เหี้ยหลอนชิบหายกูโคตรกลัวเลย เฮ้ย
เปิดประตูได้แบบ วิ่งไปวิ่งไปแบบวิ่งไปเออวิ่งวิ่งเออแหละวิ่งจะหยุดเลยเออเออเข้าห้องนั้นห้องนั้นเออแหละเดี๋ยว
เออ สวย
ทุกคน2 นาทีครึ่งทุกคนสู้เขาสู้เขา
<laughs>
ปายังไม่เห็นพี่เลยไอ้ปายังไม่เห็นพี่เลย
ที่ เอาไม่เห็นพี่เล็กเลยมันเดินผ่านพี่เล็กหลายรอบแล้วโคตรเนียนอ่ะ
อุ้ย
ปิดประตูด้วยปิดประตูด้วยวิ่ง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 
อุ้ย
วิ่ง
อย่าไอ้เหี้ยแฟน
<laughs>
โอ้เหี้ย แฟน
Ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
ไอ้ เหี้ยแฟนมึง ลากมาทำไม
ไอ้เหี้ย เพื่อนห้องนั้นแหละห้องนี้ชัวร์กันห้องนี้ชัวร์จริงจริงจริง
โอเคโอเคโอเค
เหี้ยแฟนลากมาทำไม โอ้ เลยเหี้ยเอ้ยแล้วกูมันลงยาก
กูขอโทษกูก็หนีมันมา ทุกคนฉันจะรอดชีวิตเพื่อนายให้ อุ้ย เออ เออไปแล้ว
มันหาแบบไม่เจอแบบมันหาแบบไม่เจออยู่ห้องนั้นแหละอยู่ไว้อยู่ไว้ห้องนั้นเปิดประตูมั่วเลยหาไม่เจอ
โอเคโอเคโอเค เจ๊ อุ้ย กูเสียว
ในห้องเหี้ยนี่เสียงโคตรน่ากลัวเลยว่ะแต่40 วิเอง ไม่เห็นแล้วว่าไม่ใช่แล้วว่ะ
กูว่าไม่ใช่แล้วแหละ
เรา ไป
กูว่าไม่ใช่แล้วแหละไอ้สัส กูหนีกูหนี
20 วิแบบ20 วิ
รถขึ้นสูง
กระโดดไว้กระโดดไว้กระโดดหลัง
กูกลัวกูกลัว กูกลัวกูกลัว
10 วิแบบ10 วิ 10 วิ
จุกจุก
10 วิ 5 วิ 4 3 2 1
ก็มาดิก็มาดิ ไอ้เหี้ยใจกูจะขาดกูเสียวชิบหายตอนโดนไล่อะ เฮ้ย แล้วไอ้ปีศาจหน้าแม่งก็แบบว่ากวนแบบน่ากลัว
เนี่ยห้องนี้ตรงนี้แบบห้องนี้
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ทีเด็ด
เราจะไม่ออมมือแล้วทีนี้
เฮ้ย ปีศาจมันขู่ว่ะเฮ้ย
เราเจอใครเราจะฆ่าฆ่าฆ่า แล้วก็จะกลับบ้าน
<laughs> ตัวนี้น่าจะได้เรื่องอยู่นะ มาแล้ว <laughs>
มาดิปะ
ขอโทษพี่ขอโทษ
เอ้าหมดยังอ่ะไปดิ
โอเคโอเค
ฟ้าตามมาได้ไหมฟ้า
โอเคนะครับผม
ไม่ตามจะเล่นแข่งขันเลย
สำหรับวันนี้เราขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมก็เป็นโหมดที่แบบว่าโคตรเสียวไส้เลยนะยังไงก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผมตอนนี้มีใครก็ไม่รู้ตามมาเล่นเกมแล้ว
คุยกับใครวะ
<laughs> โอเคครับ
คุยกับใครก่อน
ก่อนที่ผมจะถูกกระทืบนะครับผมต้องรีบไปแล้วผมโอเคนะครับผม ไปแล้ว
คุยคนเดียวก็มา